สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาปั๊มหัวใจหรือปั๊มไลค์ใน TikTok กันนะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่ใน Google ค่ะ และพิมพ์คำว่า KMM-TH ตามนี้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้นะคะ กดลิงก์แรกนะคะ kmmth.com นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็คือขั้นตอนเราก็มีง่ายๆง่ายนิดเดียวเอง มีแค่ 4 ช่องเองนะคะ ก็จะมีแค่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ใช้อะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลจริงก็ได้นะคะ หรือไม่อยากใช้อีเมลเราสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาได้นะคะ หรือปลอมแปลงขึ้นมาได้นะคะ ขอแค่ที่อยู่อีเมลนั้นนะคะ มีอยู่จริงอย่างเช่น @hotmail.com @gmail.com แบบนี้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ สร้างรหัสผ่านที่เราจดจำได้นะคะ ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องสมัครใหม่หลายรอบ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ คลิก 2 ปุ่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกัน ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้นะคะเราต้องการ จะปั๊มTikTok นะคะ ก็คลิกไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ เลือกบริการได้เลยนะคะ เป็นปั๊มเพิ่มหัวใจ นี่ แล้วก็เลือกบริการของเราค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ไป Copy link เลยค่ะ ลิงก์นี้ใช่ไหมคะ ก็ Copy ตรงนี้เลย แล้วก็วางค่ะ เราต้องการปั๊มสัก200 ขั้นต่ำ <laughs> 200 ก็พอ ค่าบริการก็อยู่ที่ 6 บาทนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นแจ้งให้เป็นแบบนี้เลย แสดงว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือ ใช้ฟรีค่ะ เฉพาะ TikTok กับ Instagram นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่มาที่เติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องทางด้วยกันค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน QR Code ค่ะ โอนเงินแอปสลิป True Money Wallet นะคะ อังเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money ค่ะ แต่ละช่องทางการขั้นตอนการเติมเงินก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราไปดูคำสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขนะคะ แล้วก็ลิงก์ของเราที่ทำไปเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอดำเนินการนะคะ ก็อีกสักพักใหญ่ๆเลย แต่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มองหาการ อยากได้บริการเพิ่มเติมนะคะ ก็มาที่บริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะ แล้วก็ Twitter ค่ะ และตอนนี้นะคะมีทดลองใช้งานฟรีด้วยนะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้เลย จะมีของ TikTok นะคะ กับ Instagram TikTok จะมีของปั๊มวิวกับถูกใจนะคะ ส่วน Instagram ก็จะเป็นปั๊มถูกใจกับติดตาม เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะ ต่อไปตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาการใช้งานนะคะ สามารถมาร้องเรียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งซื้อหรือการชำระเงินนะคะ อย่างเช่น ฉันต้องการยกเลิกคำสั่งซื้อของฉันหรือว่าฉันเงินของฉันไม่เข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ ก็มาพิมพ์ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าตรงนี้ไม่ทันใจ เรามีนี่ค่ะ LINE ให้สแกน QR Code แล้วก็ติดต่อแอดมินโดยตรงได้เลยค่ะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ สามารถเอาลิงก์ของตัวเองนะคะ ส่งให้เพื่อนได้เลย เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้เว็บไซต์ของเรา ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะก๊อปตรงนี้ค่ะ Copy ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยค่ะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่เราปั๊มไลค์ไปเมื่อกี้ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กลับไปที่ TikTok ของเราค่ะ นี่กลับมาแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 13 นะคะ รีรอบหนึ่งค่ะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 13 เมื่อกี้เราปั๊มไปเท่าไหร่ 200 เพิ่มมาตั้ง 400 เป็น 600 ถือว่าการปั๊มของเรานั้นสำเร็จเกินคาดค่ะ มีแถมให้แบบเยอะมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เข้ามาใช้งานกันได้เลย สำหรับใครนะคะที่อยากให้เราทำคลิปอะไรอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ